สมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ห้า ดำเนินงานตามนโยบายสมาคมแม่บ้านทหารบก และสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองทัพภาคที่สี่ เพื่อเทิดทูนและรักษาสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ ตลอดทั้งดำเนินโครงการต่างๆ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของครอบครัวกำลังพลให้ดียิ่งขึ้น
ภายใต้การกำกับดูแลของพันโทคเนศ ตางฤทธิ์ ผู้บังคับกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ห้า และคุณสุพิตาทองขำ รักษาการประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ห้า คณะกรรมการดำเนินงานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ห้า ประกอบด้วย หนึ่ง คุณสุพิตาทองขำ รักษาการประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ห้า สอง คุณพัฒนดาก่อกิติพงศ์เป็นรักษาการรองประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ห้า สาม คุณปานิสายอดจันทร์ เป็นเลขานุการสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ห้า สี่ คุณเยาวพันธ์ประกอบการ เป็นหัวหน้าโครงการห่วงใยบุตรที่มีความต้องการพิเศษ ห้า คุณกนกวรรณทิพย์โอสถ เป็นหัวหน้าโครงการปันน้ำใจสู่คู่สมรสที่ทุพพลภาพ หก คุณอุศนีรักวงศ์ เป็นหัวหน้าโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์และอาชีพเสริม เจ็ด คุณสุภัตรายาหยาหมัน เป็นหัวหน้าโครงการการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม แปด คุณวันธนีแสงดวง เป็นหัวหน้าโครงการศูนย์การเรียนรู้ เก้า คุณกิติมาแพทอง เป็นหัวหน้าโครงการศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สิบ คุณอริสราบุญมี เป็นเหรัญญิกประชาสัมพันธ์
ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คน แบ่งเป็นอาศัยในหน่วย แปดสิบ คน อาศัยนอกหน่วย เก้าสิบสอง คน การดำเนินงานโครงการหลัก หก โครงการของสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ห้า หนึ่ง โครงการห่วงใยบุตรที่มีความต้องการพิเศษ หน่วยไม่มีบุตรที่มีความต้องการพิเศษ แต่ได้ให้การช่วยเหลือเพื่อเป็นสวัสดิการและขวัญกำลังใจในการเลี้ยงดูบุตร โดยการเข้าเยี่ยมเยียนบุตรแรกเกิดของกำลังพลภายในหน่วย พร้อมกับมอบเงินบำรุงขวัญและของใช้สำหรับบุตรแรกเกิดให้กับกำลังพลและครอบครัว สอง โครงการปันน้ำใจสู่คู่สมรสที่ทุพพลภาพ หน่วยไม่มีคู่สมรสของกำลังพลที่ทุพพลภาพ
แต่ให้การช่วยเหลือบุพการีกำลังพลที่พิการทุพพลภาพจำนวนหนึ่งราย โดยดำเนินการให้การช่วยเหลือมารดาของพลทหารอนุวัฒน์ขนานขาว สังกัดกองร้อยสนับสนุนการช่วยรบ กองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ห้า ซึ่งมีอาการป่วยเป็นโรคกระดูกทับเส้น โดยได้มีการเยี่ยมเยียนให้กำลังใจ มอบเงินช่วยเหลือและสิ่งของอุปโภคบริโภค พร้อมส่งมอบรถเข็นวีลแชร์คันใหม่ให้กับครอบครัวของกำลังพล
สาม โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์และอาชีพเสริม ปลดหนี้สิน ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ปัจจุบันมี สอง กลุ่ม ได้แก่กลุ่มจับจีบผ้าระบายและกลุ่มทำขนม กลุ่มผ้าระบายมีสมาชิกแม่บ้านมีความสนใจ ได้จัดให้มีการอบรมฝึกการผูกผ้าระบายลวดลายต่างๆ เพื่อสนับสนุนกิจกรรมของหน่วย กลุ่มทำขนมผลิตขนมจำหน่าย มีการดำเนินการจัดอบรมพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ เกี่ยวกับวัตถุดิบ กระบวนการผลิต การบรรจุ การควบคุมคุณภาพ การจัดการและการตลาด เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่ตรงต่อความต้องการของผู้บริโภค รวมถึงการเพิ่มมูลค่าของชิ้นงาน เพื่อให้สมาชิกกลุ่มสามารถนำไปเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพเสริม สร้างรายได้ให้กับครอบครัวต่อไป โดยมีผู้รับบริการเป็นร้านค้าครอบครัวกำลังพลภายในหน่วย รับจัด snack box ออกงานอีเวนต์ งานพิธีต่างๆ ให้กับหน่วยงานส่วนราชการและประชาชนภายนอก โดยงบประมาณในการอบรมพัฒนาผลิตภัณฑ์ ได้รับการสนับสนุนจากพันโทคเนศแตงฤทธิ์ ผู้บังคับกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ห้า
ผลกำไรแบ่งเป็น สาม ส่วน คือส่วนที่ หนึ่ง จำนวน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรทั้งหมด ใช้เป็นค่าตอบแทนให้กับสมาชิกที่ดำเนินโครงการ ส่วนที่ สอง จำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรทั้งหมด ใช้เป็นงบประมาณในการต่อยอดทำผลิตภัณฑ์ และส่วนที่ สาม จำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรทั้งหมด มอบให้กับหน่วย เพื่อเป็นเงินทุนการศึกษาให้กับบุตรของกำลังพล
สี่ โครงการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม มีการดำเนินการบริหารจัดการขยะ โดยมีการรณรงค์การคัดแยกขยะที่ถูกต้อง และจัดอบรมให้ความรู้เรื่องการคัดแยกขยะ และการกำจัดขยะอินทรีย์ในครัวเรือน เพื่อให้กำลังพลและครอบครัวมีจิตสำนึกในการคัดแยกขยะ โดยไม่ก่อให้เกิดปัญหาปริมาณขยะหรือมลพิษภายในหน่วย มีการคัดแยกขยะเปียกมาทำปุ๋ยหมักชีวภาพ นำตะแกรงพัดลมมาทำคลาด ตัดขวดน้ำมาทำไม้กวาดจัดทำเก้าอี้รีไซเคิลจากล้อยางรถยนต์เก่า ที่สามารถนำกลับมารีไซเคิลใหม่ให้เกิดประโยชน์ และทำรั้วกั้นจำกัดพื้นที่จากยางรถยนต์เก่า อีกทั้งจัดตั้งธนาคารขยะเพื่อรับซื้อขยะรีไซเคิลประเภทเหล็ก กระดาษ พลาสติก อลูมิเนียม ขวดแก้ว จากกำลังพลและครอบครัว โดยเปิดรับซื้อในห้วงบ่ายของวันพุธสัปดาห์ที่สองและสี่ของเดือน ในเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาซึ่งการดำเนินการของธนาคารขยะปัจจุบันจะจ่ายค่าตอบแทนให้กับผู้ที่นำขยะมาขายในลักษณะการสะสมแต้มสำหรับการขายแต่ละครั้ง และนำแต้มไปแลกรับผลผลิตจากศูนย์เกษตรของหน่วย หรือจะแลกรับเป็นสิ่งของตามจำนวนแต้มที่สะสมได้ การนำขยะที่รับซื้อออกจำหน่าย โดยมีกำลังพลที่ประกอบกิจการร้านค้าของเก่ามารับซื้อในห้วงบ่ายของวันพุธสัปดาห์ที่สี่ของเดือน โดยจะนำเงินที่จำหน่ายได้แบ่งจ่ายสำหรับค่าผลผลิตของศูนย์เกษตรของหน่วยและนำเงินส่วนที่เหลือไปคิดผลกำไรที่ได้จากการซื้อขายขยะแต่ละเดือน โดยจะแบ่งออกเป็นสองส่วน
ส่วนที่ หนึ่ง จำนวน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรทั้งหมด ใช้เป็นเงินทุนการศึกษาให้กับบุตรของกำลังพล และส่วนที่ สอง จำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรทั้งหมด ใช้เป็นงบประมาณในการบริหารจัดการธนาคารขยะของหน่วย
ห้า โครงการศูนย์การเรียนรู้สมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ห้า มีศูนย์การเรียนรู้จำนวนหนึ่งแห่ง คือศูนย์เกษตรทฤษฎีใหม่ครบวงจร กองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ห้า โดยมีห้าฐานการเรียนรู้ ได้แก่ หนึ่ง ฐานคนรักแม่โพสพ เรียนรู้ในเรื่องของการปลูกข้าวพันธุ์ต่างๆ สอง ฐานคนรักสุขภาพ เรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกสมุนไพรและสรรพคุณของพืชสมุนไพรเพื่อสุขภาพ สาม ฐานคนรักน้ำ เรียนรู้ในการจัดการน้ำโดยหลักธรรมชาติ สี่ ฐานคนรักแม่ธรณี เรียนรู้เกี่ยวกับการทำปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ จากแนวคิดเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืช ช่วยให้การเพาะปลูกได้ผลผลิตดี ห้า ฐานคนรักป่า เรียนรู้การปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง และเรียนรู้ในการปลูกพืชห้าระดับ สูง กลาง เตี้ย ไม้เลื้อย และไม้หัว โครงการพัฒนาศูนย์เด็กเล็ก หน่วยไม่มีการจัดตั้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กภายในหน่วย เนื่องจากมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเทศบาลเมืองคอหงส์ ซึ่งตั้งอยู่ภายในค่ายอยู่แล้ว
แต่ให้การดูแลเข้าเยี่ยมเยียนบุตรแรกเกิดของกำลังพลภายในหน่วย พร้อมกับมอบเงินบำรุงขวัญ และมอบของใช้สำหรับบุตรแรกเกิด เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับกำลังพลและครอบครัว
การเข้าร่วมกิจกรรมที่สำคัญ มีการเข้าร่วมกิจกรรมการเยี่ยมบุตรกำลังพลคลอดใหม่ ร่วมโครงการปันน้ำใจสู่บ้านทหารกองหนุน ร่วมโครงการถุงยังชีพเพื่อการศึกษา ร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรวันพระ ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ ร่วมกิจกรรมเสนาสนเทศ ร่วมวางพวงมาลาเนื่องในวันวีรไทย แผนการดำเนินงานในห้วงต่อไป ดำเนินการส่งเสริมให้สมาชิกแม่บ้านที่ว่างงาน เข้าเป็นสมาชิกกลุ่มเพื่อสร้างอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ต่อไป สมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ห้า ขอจบการบรรยาย